รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผลการทบทวนประเด็นการพัฒนาที่ผ่านมาพอจะสรุปได้ว่า การพัฒนาประเทศในช่วงแผนที่เจ็ด จำเป็นจะต้องให้มีความสมดุลระหว่างการพัฒนาในเชิงปริมาณ คุณภาพ และความเป็นธรรมในสังคมควบคู่กันไป เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่มีคุณภาพและยั่งยืน ดังนั้น จึงได้กำหนดวัตถุประสงค์หลักของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่เจ็ดไว้สามประการดังนี้ หนึ่ง รักษาอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อให้การเจริญเติบโตเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ สอง การกระจายรายได้และกระจายการพัฒนาไปสู่ภูมิภาคและชนบทให้กว้างขวางยิ่งขึ้น สาม เร่งรัดพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ
สถานการณ์บ้านเมืองของช่วงเวลาแผนที่เจ็ด เน้นการรักษาอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ โดยดำเนินนโยบายการเงินการคลังและพัฒนาตลาดทุน พัฒนาการเกษตรโดยเน้นเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและปรับโครงสร้างผลผลิต พัฒนาอุตสาหกรรมการค้าและการลงทุนโดยเน้นการสร้างโอกาสในการแข่งขันกิจการการค้าและการลงทุนไทยในต่างประเทศ พัฒนาและนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ จัดหาพลังงานให้เพียงพอกับความต้องการ เร่งรัดขยายการลงทุนด้านบริการพื้นฐานให้มีคุณภาพและปริมาณเพียงพอ พัฒนากรุงเทพมหานครและปริมณฑลเชื่อมชายฝั่งทะเลตะวันออก เน้นการกระจายรายได้และการพัฒนาไปสู่ภูมิภาคและชนบท ใช้มาตรการด้านภาษีและรายจ่ายของรัฐบาล กระจายอำนาจทางการคลังสู่จังหวัดและท้องถิ่น
พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่เจ็ด จะมีจะเป็นแผนที่ให้สมดุลแก่การพัฒนาในทุกๆด้านและกล่าวคือรักษาความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไว้ให้เป็นอัตราที่เหมาะสมและมีความเสถียรภาพควบคู่ไปกับการกระจายรายได้ไปเป็นธรรมกับประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ ขณะเดียวกันก็จะมุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีมีความสามารถที่จะช่วยตัวเองได้มากยิ่งขึ้น
จุดเน้นความสำคัญของแผนพัฒนาฉบับที่แปด เพื่อช่วยแก้ปัญหาการพัฒนาที่ขาดความสมดุลคือ เศรษฐกิจดี สังคมมีปัญหา การพัฒนาไม่ยั่งยืน และเพื่อก้าวไปสู่วิสัยทัศน์การพัฒนาที่พึงปรารถนาในระยะยาว การพัฒนาในระยะห้าปีของแผนพัฒนาฉบับที่แปด จึงได้กำหนดความสำคัญของแผนไว้ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของคนทุกคนในทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสุขภานามัยที่แข็งแรง สอง เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมของสังคมที่มีความมั่นคง และเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สาม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญเติบโตอย่างมีเสถียรภาพ มั่นคง และสมดุล สี่ เพื่อให้มีการใช้ประโยชน์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ห้า เพื่อปรับระบบบริหารจัดการเปิดโอกาสให้องค์กรพัฒนาเอกชน หนึ่ง สถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมไทยในช่วงสามทศวรรษที่ผ่านมา หนึ่งจุดหนึ่ง สังคมไทยได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในการพัฒนาเศรษฐกิจ ดังจะเห็นได้ว่าอัตราการขยายตัวอยู่ในระดับสูงโดยเฉลี่ยถึงร้อยละ เจ็ดจุดแปด ต่อปี รายได้ต่อหัวของคนไทยเพิ่มขึ้นจาก สองพันหนึ่งร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยสี่ เป็น หกหมื่นแปดพัน บาทในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสอง เท่าตัว หนึ่งจุดสอง ถึงแม้ว่าการพัฒนาประเทศจะบรรลุเป้าหมายการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็ตาม แต่กิจกรรมและความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจก็ยังกระจุกตัวอยู่ในภาคมหานครและปริมณฑล รายได้ต่อหัวของคนไทยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังสูงกว่าภูมิภาคอื่น ๆ ของประเทศ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีรายได้ต่อหัวต่ำสุด หนึ่งจุดสาม ผลของการพัฒนาที่ผ่านมาทำให้คนไทยส่วนใหญ่ได้รับบริการโครงสร้างพื้นฐานและบริการพื้นฐานทางสังคมมากขึ้นในระดับที่น่าพอใจ กล่าวคือ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในหมู่บ้านชนบทมีไฟฟ้าใช้แล้วร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด มีน้ำสะอาดดีมีกินในระบบประปาสำหรับเขตเมืองในภูมิภาคมากกว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้า และร้อยละ สามสิบสอง ในหมู่บ้านชนบท ในด้านคมนาคมขนส่งได้มีถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัด อำเภอ และตำบล คิดเป็นระยะทางรวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นยี่สิบห้า กิโลเมตร หนึ่ หนึ่งจุดสี่ การมุ่งเน้นการแข่งขันเพื่อสร้างความมั่งคั่งในด้านรายได้ทำให้คนไทยและสังคมไทยมีความเป็นวัตถุนิยมมากขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาด้านพฤติกรรมของคนในสังคม คือ การย่อหย่อนในศีลธรรม จริยธรรม และขาดระเบียบวินัย การเอารัดเอาเปรียบ ส่งผลให้วิถีชีวิตและค่านิยมดั้งเดิมที่ดีงามของไทยเริ่มจางหายไปพร้อมๆ กับการล่มสลายของสถาบันครอบครัว ชุมชน และวัฒนธรรมท้องถิ่น หนึ่งจุดห้า เร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลง ในช่วงสองปีแรกของการพัฒนาฉบับที่เจ็ด ป่าไม้ยังถูกทำลายลงถึงปีละหนึ่งล้านไร่ ที่ดินทำกินถูกชะล้างพังทลาย คุณภาพของแม่น้ำลำคลองเปลี่ยนแปลงจนไม่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกต่อไป
ในช่วงเวลาที่ประเทศใช้แผนเกิดอะไรขึ้นบ้าง และมีความก้าวหน้าอย่างไร เมื่อประเทศไทยย่างเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นับตั้งแต่แผนการพัฒนาฉบับที่ แปด นี้เป็นต้นไป กล่าวได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา กระแสโลกาภิวัตน์อันเกิดจากความก้าวหน้าด้านวิทยาการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีสารสนเทศได้มาเป็นปัจจัยผลักดันที่สำคัญทำให้โลกอยู่ในภาวะไร้พรมแดน และนำโลกเข้าสู่ยุคแห่งการจัดระเบียบใหม่ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งก่อให้เกิดทั้งโอกาสและภัยคุกคามต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนถาวรของประเทศไทย ในด้านเศรษฐกิจ กระแสโลกาภิวัตน์ได้ทำให้ตลาดโลกกว้างขวางขึ้น มีการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตและการลงทุนข้ามชาติทั่วโลก มีการจัดตั้งองค์การค้าโลก การรวมกลุ่มการค้าทั้งในอเมริกาเหนือ ยุโรป อาเซียนแปซิฟิก เพื่อช่วยสร้างเสถียรภาพและความเป็นธรรมด้านเศรษฐกิจและด้านการค้าให้แก่ทุกประเทศ ด้านสังคม คนไทยจะมีโอกาสในการเลือกรับข่าวสารที่หลากหลายตามรสนิยมของแต่ละคน สามารถที่จะเรียนรู้รับข้อมูลข่าวสารรอบโลกภายในบ้านของตนเอง หรือที่ทำงานผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และสื่อสำเร็จรูปต่างๆ ในขณะเดียวกัน การเจริญเติบโตของภาคธุรกิจและอำนาจของข่าวสาร การการที่เผยแพร่ข่าวถึงบุคคลโดยตรง ทำให้หน่วยต่างๆในสังคมมีพลังในการต่อรองที่ดีขึ้น และมีการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น เกิดแรงกดดันให้มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในทางตรงข้าม กระแสกระแสวัฒนธรรมและข้อมูลข่าวสารที่ขาดการกลั่นกรองไหลผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆ เช่น ธุรกิจบันเทิง โฆษณา ก่อให้เกิดรสนิยมและบริโภคนิยม ตลอดจนความฟุ่มเฟือยต่างๆในหมู่คนรุ่นใหม่ รวมทั้งการครอบงำทางด้านวัฒนธรรม